สวัสดีครับ มาอีกแล้ววิถีบ้านๆ หย่ายกบ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้จะทำเมนูง่ายๆที่เราทานกันบ่อยๆก็คือกุ้ง ผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวขออนุญาตคอแห้ง <coughs> มาครับมาดูวัตถุดิบกัน กุ้งนะครับ เมียแกะไว้ให้แล้ว อาจจะไม่สดเท่าไหร่แต่ก็ทานไปนะครับ ไข่ ผงกะหรี่ยี่ห้ออะไรช่างเขา ตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง หอมใหญ่หั่นเต๋าแล้วก็หั่นฉลับ กระเทียม และ เรามีหอมใหญ่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมแค่เล็กน้อยนะครับแค่เอาไว้เพิ่มสีสันให้เขา รสดี ผงนัว น้ำมันหอย นี่ ที่สำคัญน้ำผึ้งเดือน 5นะครับผมใส่ด้วย นี่เลยตัวชูรสนมยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับเราไม่ได้บอก เดี๋ยวมาดูกัน ตอกไข่ใส่ลงไป ตีไข่ลงไปนะครับ ผงกะหรี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ กลิ่นหอมมากๆก็ใส่เยอะๆนะครับผม ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย ผมจะใส่พร้อมกับนมเลยนะครับ ใส่ตามความชอบนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากัน บางคนก็อาจจะเอาผงกะหรี่ไปผัดพร้อมกับ กระเทียม พริกเผานะครับ เพิ่มสีสันหน่อย น้ำมันขอนิดนึง แล้วก็ตี ให้เข้ากัน จนกว่าทุกอย่างจะ เข้ากันนะครับ บางคนก็ใส่ตอนร้อนๆนะครับ แต่ผมใส่เลยผงนัวหน่อยนึง รสดีหน่อยหนึ่งนะครับ ที่สำคัญหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำมัน หอยหน่อยนึงนะครับ นี่เลยที่สำคัญน้ำผึ้ง เราไม่ต้องใส่น้ำตาล หนึ่งฝากันเลยทีเดียว เป็นเมนูที่ ง่ายๆนะครับแต่ไม่ได้ค่อยทำรับประทานกันเท่าไหร่ ตีให้เข้ากันเลยนะครับผม เจียวกระเทียมกันก่อน ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องไฟแรงเยอะ หลายๆสูตรก็จะมี ทำไม่เหมือนกันนะครับ เจียวพอกระเทียมหอมๆ นะเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับผมไฟอ่อนๆ หอมใหญ่ใส่เลย บางคนชอบน้ำเยอะๆ ก็ใส่น้ำหน่อยนะครับผมจะได้ไม่แห้งจนเกินไปบางคนก็ชอบฉ่ำๆ หอมใหญ่ใส่แล้วนะครับ กุ้งใส่เลย พริกแดง ใส่เลย เก็บไว้นิดหน่อยนะครับเอาไว้เป็นดิเคเลตหน้า เราก็ใส่นมอีกหน่อยนะครับผม เพื่อความหอมและความมัน วันนี้ทำผมชอบน้ำฉ่ำๆนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะทำแบบ เป็น ออกเนื้อครีมๆหน่อย แต่วันนี้สุกแล้วนะครับผมได้ใส่นี่เลยต้นหอมนิดหน่อยนะครับแต่งหน้า นี่เลยนะครับ ปิดแก๊สเลยนะครับ ควัน โกโก้ผมชอบน้ำฉ่ำๆนะครับคนอื่น อาจจะทำชอบน้ำไม่ฉ่ำ ก็แล้วแต่นะครับผมชอบน้ำฉ่ำๆเนาะแล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหน เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำ เมนูไข่ไข่หมูหมูหมูห่อไข่ไข่ห่อหมูกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน เสร็จแล้วนะครับ บางคนก็ชอบ ที่เครื่องเคียงเนี่ยจะเป็นออกเหมือนครีมๆหน่อยแต่ผมชอบออกมีน้ำๆหน่อยนะครับผม ทุกคนทำเป็นเก่งกว่านี้เยอะนะครับ เดี๋ยวไปทานกันแต่รสชาติใช้ได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวไปทานกัน ทำให้เมียแดกอีกแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าดี ครับเสร็จแล้วนะครับผม กุ้งผัดผงกะหรี่